สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ ชมคลิปของ khanchaifarm วันนี้จะพามา สูบน้ำ ด้วยซัมเมอร์370 วัตต์นะครับ กับแผงโซล่าเซลล์170 วัตต์ 2 แผงนะครับ จะสูบน้ำจากสระน้ำ เพื่อรด ต้นกาแฟนะครับ จะสูบ ส่งด้วยท่อ PE นะครับ ขนาด 32 มิล หรือขนาด 1 นิ้วนะครับ ลงขึ้น ที่สูงครับ การต่อแบบอนุกรมนะครับ แล้วก็ ต่อตรงเข้า ปั๊มเลยนะครับ นี่ครับระยะทาง ความไกล ประมาณ 70 เมตรนะ ความแรงของน้ำ ต่อท่อนี้มาอีกประมาณ 30 เมตรนะครับ ระยะทางรวมแล้วก็ประมาณ 100 เมตร นี่ครับสระอยู่ตรงที่ต้นมะพร้าวนี่นะครับ ครับก็ฝากติดตาม รับชมคลิปของเรา คลิปอื่นๆด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ มีวิธีการดีๆอะไรเกี่ยวกับการเกษตรเราจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อน